ไปนะครับเขาสิคัดพันธุ์หนูนะครับเขาสิ ควรมีนะครับการเลือกพันธุ์หรือว่านะครับ ควรที่จะเลือกในรูปแบบใดที่จะไปผสมพันธุ์ต่อนะครับเนาะหรือนะครับควรที่จะเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ หนูนะบางคนว่าเอาหนูต้องได้3เดือน4เดือนโลนะครับมันแมนบอนะครับหรือหนูเนี่ยมันต้อง3เดือนมันต้องได้เท่านี้นะต้องได้โลนึงนะ4เดือนนะมันต้องได้โลครึ่งนะครับมันแมนบอในลักษณะนั้นนะครับเนาะผมก็สีมาออกสู่กันฟังนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเนาะครับผมนะครับสำหรับนะครับผู้ที่เลี้ยงหนูนะครับได้3เดือน4เดือนแล้วนะครับเนาะเขาสิคัดพันธุ์นะครับเนาะเขาสิควรสิเบิ่งในลักษณะแบบใดนะครับเนาะควรสิเอาแบบใดนะครับหนูเนื้อนะครับเนาะกับหนูพันธุ์นะครับอันเดียวกันบ่หรือว่าซื้อหนูเนื้อมาเฮ็ดหนูพันธุ์ก็ได้นะครับเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มนะครับขอนแก่นนะครับเนาะ ผมก็เว้ามาหลาย EP แล้วนะครับเว้ามาหลายคลิปแล้วนะครับวันที่นี้นะครับเนาะ สิมาบอกถึงนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกถึงนะครับการให้อาหารการเลือกสูตรอาหารนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับผมสิบอกถึงนะครับต่อไปนะครับเฮาสิคัดพันธุ์หนูนะครับเฮาสิ ควรมีนะครับการเลือกพันธุ์หรือว่านะครับ ควรที่จะเลือกในรูปแบบใดที่จะไปผสมพันธุ์ต่อนะครับเนาะหรือนะครับควรที่จะเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ หนูนะบางคนว่าเอาหนูต้องได้3เดือน4เดือนโลนะครับมันแมนบอนะครับหรือหนูเนี่ยมันต้อง3เดือนมันต้องได้เท่านี้นะต้องได้โลนึงนะ4เดือนนะมันต้องได้โลครึ่งนะครับมันแมนมอในลักษณะนั้นนะครับเนาะผมก็สีมาบอกสู่กันฟังนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเนาะครับผมนะครับสำหรับนะครับผู้ที่เลี้ยงหนูนะครับได้3เดือน4เดือนแล้วนะครับเนาะเฮาสิคัดพันธุ์นะครับเนาะเฮาสิควรสิเบิ่งในลักษณะแบบใดนะครับเนาะควรสิเอาแบบใดนะครับหนูเนื้อนะครับเนาะกับหนูพันธุ์นะครับอันเดียวกันบ่หรือว่าซื้อหนูเนื้อมาเฮ็ดหนูพันธุ์ก็ได้นะครับเนาะก็สิบอกสู่กันฟังนะครับเนาะคำว่าหนูพันธุ์นะครับหนูพันธุ์นะครับมันจะแตกต่างจากหนูเนื้อนะครับเนาะหนูพันธุ์นะครับก็คือหนูนะครับที่สามารถจะเลื่อนเติบโตไปหนาได้นะครับเนาะที่สามารถขยายพันธุ์ต่อออกลูกได้นะครับหรือมีตัวผู้นะครับมีโครงสร้างที่ใหญ่เร็วนะครับสมมติ3เดือนได้8ขีด3เดือนได้โลนะครับเนาะอันนั้นคือใหญ่เร็วนะครับควรที่จะเลือกนะครับพวกนั้นมาเป็นพันธุ์นะครับบางคนนะครับ3เดือนนะครับ 3เดือนได้6ขีด3เดือนได้7ขีดนะครับเฮาก็ต้องไปเบิ่งที่อาหารนะครับเนาะมันอาจสิมาเฮ็ดเป็นพันธุ์ใดขยายพันธุ์ใดนะครับเนาะต้องไปเบิ่งที่อาหารที่มันได้ขนาดนั้นพอเพิ่นให้อาหารหยังเพิ่นให้ข้าวโพดเพิ่นให้ข้าวเปลือกเพิ่นให้หญ้าตินะครับมันคือได้ในลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ถ้าคนเลี้ยงหัวอาหารนะครับ น้ำหนักมันสิบ่แม่นแบบนั้นถ้าน้ำหนักได้ต่ำกว่าเดือนละ2ขีดนะครับถ้าหนู3เดือนบ่ได้6ขีดหนู4เดือนบ่ได้6ขีดก็ควรพิจารณาของแล้วว่าเอ้าคือเลี้ยงบ่ได้คือเพิ่นนะครับมันเป็นน้ำสายพันธุ์ตีหรือนะครับมันเป็นน้ำเฮาให้อาหารนะครับหรือนะครับมันเป็นน้ำเพาะอากาศมันบ่เอื้ออำนวยนะครับเฮาต้องพิจารณาหม่องหันนะครับเนาะเฮาคงพิจารณาหม่องหันเบิ่งหม่องหันนะครับเนาะบ่แม่นไปเบิ่งว่า เอาหนูเขาเจ้าก็ได้ตัวใหญ่แท้หนูของได้ตัวใหญ่สายพันธุ์เพิ่นดีตัวสายพันธุ์เพิ่นพัฒนาตัวเพิ่นเลี้ยงมาก่อนเฮาตัวนะครับอย่าไปเบิ่งองค์ประกอบหม่องหันให้เฮาไปเบิ่งองค์ประกอบของเฮาว่าสิ่งที่เฮาน้ำหนักบ่ได้คือเพิ่นนะครับสิ่งที่เฮานะครับเป็นหยังนะครับเลี้ยงหนูแล้วนะครับ คุณ3เดือนด้วยกันคุณ4เดือนด้วยกันมันคือบ่ได้คือเพิ่นมันเป็นเพราะหยังมันเป็นเพราะสูตรอาหารที่เฮาให้ติหรือว่ามันเป็นเพราะนะครับกรรมพันธุ์ของตัวหนูตินะครับเอาแต่พอกับลูกมาผสมกันนะครับเอาแต่พี่น้องมาผสมกันมันเลยเฮ็ดให้หนูบ่ใหญ่ตินะครับเฮาก็ต้องไปเบิ่งหม่องหันนะครับเนาะ สำหรับคนที่นะครับจะไปเลี้ยงเฮ็ดพันธุ์เองนะครับผมแนะนำจังสี่ครับผมหนูเฮานะครับ100คอก10คอก20คอกนะครับมันพ่อแม่เดียวกันอยู่แล้วนะครับสำหรับแค่บางคอกสินะพ่อแม่เดียวกันอยู่แล้วสำหรับบางคอกสมมติซื้อหนูมา10คอก10คอกนี่อาจจะมีหา คอกหาพ่อแม่หรือว่าซื้อหนูมา10ตัวนะครับอาจจะมี3พ่อแม่3คอกสิเนาะครับ ก็เอาแต่ละคอกมาผสมกันได้เลยนะครับเนาะแต่นะครับเมื่อมาผสมกันแล้วออกลูกก็อย่าเอาคอกเดียวกันมาผสมกันให้เอาคอกอื่นนะครับเพื่อพัฒนาไปหนาเพื่อที่จะบ่ให้มันด้อยนะครับเพื่อที่ยินตัวที่ออกมานะครับบ่ให้กรรมพันธุ์มันออกมาเติบโตช้านะครับเนาะให้กรรมพันธุ์มันออกตัวใหญ่สมมติผมเนี่ยเอาคอกนี้นะครับมานะผสมกันกับคอกนี้นะครับได้นะครับคอกนี้ผสมคอกนี้ได้แต่อย่าเอาคอกนี้คอกเดียวกันนี่มาผสมกันนะครับเนาะเสียให้หนูมันเจริญเติบโตช้าอันนี้คือการเรียกสายพันธุ์อันนี้คือการคัดสายพันธุ์ในลักษณะแบบนั้นแต่เฮาเนี่ย สมมติว่าเฮาเลี้ยงมา5-6 ปีแล้วมันสิตันหรือเลี้ยงมา2 ปีแล้วซื้อมาแล้วพอผสมลูกลูกผสมพ่อในลักษณะแบบนั้นแล้วเฮาก็ไปซื้อตัวผู้ตัวอื่นมานะครับไปสู้ตัวผู้ตัวอื่นมาแต่เอาตัวแม่เก่าดังเดิมเฮาตัวแม่ ลูกคอกเฮานะครับมาผสมนะครับมันสิพัฒนาไปหนาบ่แม่นว่าโอ้ยซื้อผู้อื่นมามันเปียงเว้ยเอาลูกกับคอกนี่แหละครับเลี้ยงหนูหมู่นั่นสิน้อยไปเรื่อยนะครับสิน้อยไปเรื่อยคืออย่างผมนั่นเป็นหยังผมต้องไปซื้อหนูทั่วประเทศเป็นหยังต้องเอาสายพันธุ์นั้นมาสายพันธุ์นี้เพราะว่าผมจะได้พัฒนาไปหนาผมไปเบิ่งนะครับ มือเนี่ยเพิ่นเลี้ยงหนูบ่ทันใหญ่ไปหนานะครับแอบไปเลี้ยงไปเบิ่งอีกอ่ะมืออื่นเพิ่นเลี้ยงหนูใหญ่พอเพิ่นไปเอาของทีมงานมาเพิ่นไปเอาของอันนั้นมานะครับนี่คือเหตุผลที่ผมต้องไปซื้อหนูเหตุผลที่ผมต้องไปพูดคุยกับหลายๆฟาร์มนะครับเนาะจริงอยู่ว่าผมฟาร์มผมเฮ็ดมา4-5ปีแล้วเอาไปยังเจ้าอื่นเขาคือขายขอนแก่นลอยเจ้าคือว่าขายขอนแก่นลอยนะครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับที่ผมบ่ขายก็เพราะว่าขอนแก่นลอยมันบ่ได้เฮ็ดให้หนูใหญ่แต่มันขอนแก่นนะครับพื้นที่เขาหูอยู่ว่ามันกะลักษณะนะครับเดียวกันกับทุกประเทศทุกภูมิอากาศของประเทศไทยทุกหม่องคือกันนะครับมันสิมีหนูใหญ่เมื่อใดจังใดนะครับเนาะมันก็ต้องไปเอาบางหันมาคุยบางนี้เอาบางนี้มาคุยบางหันเพื่อที่จะให้มันใหญ่นะครับหนูขอนแก่นบ่แม่นนะครับหนาวที่สุดในประเทศไทยบ่แม่นโครงสร้างดีในที่สุดในประเทศไทยจากโครงสร้างลักษณะคือกันกับทุกจังหวัดนะครับเนาะทุกจังหวัดแต่นะครับเขาก็เอามาพัฒนาเอามาร่วมกันเพื่อที่จะให้มันมีโครงสร้างเพื่อที่จะให้มันเป็นจุดยืนนะครับเนาะหมองอื่นนะครับถ้าอาหารถึงก็ใหญ่ขึ้นกันได้นะครับเนาะบ่แม่นว่าเฉพาะขอนแก่นลอยแต่นะค่าขอนแก่นมันหนาวถ้าขอนแก่นอาหารมันดีนะครับโครงสร้างก็สิใหญ่นะครับเนาะถ้าขอนแก่นผมเนี่ยอยู่ขอนแก่นถ้าผมเนี่ยให้อาหารดีให้อาหารเฉพาะหัวอาหารให้อาหารบำรุงมันนะครับโครงสร้างมันก็สิใหญ่กว่าคนที่ให้นะครับเนาะคนที่ให้อาหารที่แบบให้ข้าวโพดให้หญ้าให้ข้าวเปลือกนั่นนะครับเนาะมันสิแตกต่างกันหมองหันนะครับเนาะขอนแก่นลอยมันมีหยังมาชี้แจงบ่มันมีหยังมาบอกว่าเป็นขอนแก่นแท้บ่มันบ่มีนะครับเนาะแต่นะครับทุกคนนะครับจะเอาสายพันธุ์มาว่ากันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์นี้นะครับแต่ให้เข้าใจองค์ประกอบว่านะครับเนาะองค์ประกอบก็คือสายพันธุ์ก็คือการเอามาร่วมกันการเอาตัวหันตัวนี้มาคุยกันนะครับเมื่อเขามีตัวหนูเขาอยู่แล้วเนี่ยหนูเขาได้3เดือนนะผมจะไปเบิ่ง ออกมาสิหนูเขาได้4เดือนนะครับเนาะ สมมตินะครับหนูเขาได้3เดือน เอาได้3เดือนในประมาณนี้ต่ำก็เดือนละ2ขีด แสดงว่าบ่แมนก็ไปบ่ถึงทางนะครับเนาะสลับตัวผู้แต่นะครับเนาะสลับตัวแม่ถ้า3เดือนได้5ขีดก็แสดงว่ามันลดกว่าตัวผู้นิดนึงแต่แสดงว่ามันถึงทางก่อน4เดือนนะครับได้7ขีดได้8ขีดนะจ๊ะแสดงว่ามันใหญ่เกินไปบ่หรือนะครับมันสมบูรณ์ตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมู่หรือว่ามันได้สุดโตถ้ามันได้สุดโตเขาก็ควรเอาตัวนั้นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ว่านะครับ น้ำหนักตัวผู้เนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณเดือนละ2ขีดขึ้นน้ำหนักตัวแม่อยู่เฉลี่ยอยู่มันเดือนละขีดเครื่องขึ้นนะครับเนาะเอาลักษณะแบบนั้นแต่บ่แม่นว่าอยากเอาพ่อแม่พันธุ์พูนไปคัดเอาตัวยังไงเอาแต่ตัวเอาตัวปูมาเอาจากนั่นเลยนะครับเนาะแบบนั้นนะครับเนาะ ก็ได้คือกันแต่ว่าต้องไปเปรียบเทียบว่า เขาไงเพราะเขากินอาหารดี หรือเขาไงเพราะอายุมันหลายนะครับฐานเขาสิเลี้ยงเองเขาก็หูอยู่ว่าหนูตัวเนี้ยนะครับเขาเลี้ยงในคอกเขาเนี่ยเขาหูว่าหนูตัวเนี้ยเขาคอกเขาเนี่ยเขาใหญ่กว่าหมู่เพราะมันกินอาหารเก่งเพราะโครงสร้างมันสมบูรณ์นะเขาก็เลี้ยงตัวนั้นมาเฮ็ดพันธุ์นะครับเลี้ยงตัวนั้นที่จะมาคัดเพื่อที่จะขายต่อนะครับหรือเลี้ยงตัวนั้นมาขังใส่กันไว้เอามาร่วมกันนะครับในลักษณะแบบนั้น หรือบางคนเอามาร่วมกัน10 20ตัวนะครับเอามาร่วมกันแล้วก็มันจะมีแค่2-3ตัวที่ด้อยตัว2-3ตัวที่ด้อยหรือว่าหาตัวที่ด้อยก็เอาไปเฮ็ดเนื้อไปนะครับส่วนพันธุ์ก็เอาซุ้มที่ว่านะครับมันเจริญเติบโตดีมันแข็งแรงนะครับเอามาขายต่อนะครับเป็นหยังคือเอาซุ้มนั้นมาขายต่อเป็นหยังคือเอาซุ้มตัวน้อยๆมาขายต่อขายลดราคาลงไปนะครับแบบนั้นนะครับคือ มันได้คือกันแต่ว่าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเขาอยู่พึ่งพอใจบอนะครับเนาะเพิ่นจะพึ่งพอใจบอขันเราขายไปนะครับสมมุติว่าเขาขายไปแล้วปึ๊บขายสายพันธุ์เข้าไปเนี่ยนะครับแล้วนะครับเพิ่นตอบสนองดีคือเพิ่นพึ่งพอใจเพิ่น มักได้สายพันธุ์เฮาเพิ่นคิดว่า เฮาเพิ่นเลี้ยงซื้อหนูจากเฮาเนี่ยมันใหญ่จริงนะครับมันพัฒนาจริงนะครับบ่แม่นซื้อหนูนำเจ้ามา4เดือนได้เป็นโลนะครับบัดข่อยเลี้ยงเอง4เดือนนะครับได้แค่5ขีด6ขีดนะครับมันก็ต้องย้อนกลับขึ้นในเบิ่งลูกค้าว่า เพิ่นใส่อาหารแบบไหนโรงเรียนเพิ่นแบบไหนมันฮ้อนบ่หรือว่าหนูมันกินอาหารบ่มันเล่นขี้เล่นเยี่ยวกับของบ่มันสกปรกบ่มันก็ต้องย้อนเบิ่งหม่องหันนะครับเนาะ สำหรับคนที่จะเลี้ยงเนี่ยนะครับสำหรับคนที่คัดเลี้ยงนะครับเนาะก็คือนะครับแนะนำให้เอาตัวที่นะครับสมบูรณ์นะครับมาขยายพันธุ์ต่อหรือนะครับคัดเอาตัวที่ว่ามันใหญ่กว่าหมู่นะครับมาขยายพันธุ์ต่อนะครับเนาะนั่นก็คือนะครับ เคล็ดลับนะมันบ่มีอย่างหลายดอกมันอยู่ที่ความเข้าใจนะครับสมมุติเขาขายหนูดีให้เพิ่นนะครับเพิ่นพึงพอใจนะเพิ่นก็สิบอกต่อเป็นหยังนะครับผมคือมีรายได้ที่สูงก็เพราะว่าเอาคุณภาพไปขายให้เพิ่นเพิ่นยินเอาไปนะครับเพิ่นพอใจในคุณภาพผมก็เลยมีรายได้ที่สูงนะครับบ่แม่นว่าหนูคือกัน2เดือนคือกัน3เดือนคือกันแต่คุณภาพมันแตกต่างกันความพึงพอใจมันแตกต่างกันรายได้มันก็สิแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วการขายหนูนะครับผมสิขายในคือผมกำหนดไว้นะครับสมมุติว่าผมกำหนดไว้ว่าเดือนละ400นะครับพวกมีคนต่อรองเนี่ยสมมุติว่า300ได้บ่200ได้บ่ผมก็จะว่า ได้ครับผมแต่นะครับผมสิบ่ลดราคาให้แต่ผมสิเป็นการให้เจ้าซื้อหนูเพิ่มได้บ่ผมสิแถมหนูให้ผมสิบอกว่าเดือนละ300ได้บ่โอเคเดือนละ300หรือว่า4เดือน300ได้บ่ คู่ละ600ได้บ่ผมสิบ่เฮ็ดแบบนั้นเพราะว่าเป็นการตลาดต่อของ นะครับเป็นการตัดตลาดต่อของตัดตลาดต่อของอย่างไหนสมมุติว่าเพิ่นมาซื้อน้ำเฮาเนี่ยคู่ละ500คู่ละ800ละนะครับเฮาขายคู่ละ800เพิ่นซื้อไปเพิ่นก็สิไปขายตามเฮาเป็นการตัดตลาดเฮาเพราะว่าซื้อน้ำเฮาได้ราคาที่ถูกซื้อน้ำเฮาได้จำนวนที่หลายนะครับเพิ่นก็สิว่า800สู่ราคาฟาร์มใหญ่บ่ได้ดอกเพิ่นขาย600เพิ่นขาย400ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเป็นการตัดตลาดกันมันก็สิต่ำลงนะครับเป็นหยังช่วงแรกๆนะครับราคามันก็สูงก็เพราะว่านะครับช่วงแรกๆนะ เพิ่นพยุงตลาดแต่หลังๆน่ะราคามันอาจจะต่ำอาจจะเป๊ะอาจจะหยังเพราะว่ามันมีนะครับ คนนะครับแบบว่าพอใจในราคานี้ก็เลยขายตามตลาดผู้อื่นนะครับสมมติว่าขายพันธุ์บ่ได้นะครับจะไปขายเนี่ยนะครับก็เลยเอาขายพันธุ์ในราคาที่ต่ำนะครับมันเลยเป็นการตัดตลาดผู้อื่นกับว่ากันนะครับแล้วแต่คือความพอใจนะครับเพิ่นขายนะครับเพิ่นขายแค่100ตัวเพิ่นเมิดแล้วเพิ่นก็มีหนูขายเขาก็ยังขายได้เรื่อยๆยังขายได้เรื่อยๆยังสั่งตลาดเรื่อยๆมันขายได้บ่ขายได้ขึ้นอยู่กับออนไลน์ขึ้นอยู่กับการตลาดขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าแม่นทุกสิ่งทุกอย่างสิดีนะครับเนาะแต่ออนไลน์บ่ดีนะครับเนาะ มันก็จบคือเก่าจังผมบอกว่าผมมีหนูไงเนี่ยผมเลี้ยงได้2เดือน ผมเลี้ยงได้4เดือนผมได้2โลแต่ถ้าบ่เห็นให้คนรู้จักบ่ให้ความรู้ผู้อื่นนะครับมันก็เป็นไปบ่ได้ที่เขาจะของมาซื้อมันก็เป็นไปบ่ได้ที่นะครับเขาจะขายนะครับหนูได้ในราคาที่สูงนะครับเนาะคัดพันธุ์กับอีกอย่างหนึ่งคัดเนื้อกับอีกอย่างหนึ่งนะครับเนื้อนะครับเนื้อก็คือหนูผู้ส่วนมากสิเอาหนูผู้เพราะว่าเอาหนูแม่มาทำพันธุ์หรือเอาหนูแม่ที่ตัวน้อยนะไปขายเป็นเนื้อก็สิเอาเฉพาะหนูผู้ล้วนๆที่มันออกมาหลายก็ตัวแม่นะครับหนูนะครับ หนูตัวผู้ส่วนมากจะออกมาหลายก็ตัวแม่ถ้าอาหารบ่ดีถ้าอยากให้หนูตัวแม่ออกมาหลายนะครับหนึ่งก็คือข้าวเปลือกนะครับสองก็คือหญ้าเนเปียสามนะครับก็คือกล้วยสี่ก็คือข้าวโพด ให้สี่อย่างนี้หมุนเวียนกันไปนะครับ การเร่งฮอร์โมนมันสิมีนะครับเนาะการกินกล้วยนั่นเสียอาจจะเป็นเสริมตรงไหนตัวนึงเห็นตัวแม่นะครับมันออกมาหลายนะครับกลับไปลองเบิ้งนะครับเนาะกลับไปลองเบิ้งไปเรียนรู้นะครับไปผมแค่เป็นแนวทางผมแค่เอานะครับแค่เสี้ยวของที่ผมเห็นมาเว้านะครับผมไม่สามารถบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้หมดนอกจากที่มีคนมาถามนอกจาก เพิ่นสงสัยหม่องนี้ผมก็จะเอาขึ้นมาบอกนะครับเนาะพอผมแค่ลำเลียงแค่เป็นแนวทางว่า ลักษณะแบบนี้ควรเป็นลักษณะแบบนี้ครับซื้อหนูเนื้อมาเฮ็ดหนูพันธุ์นะครับมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าหยัง เพราะว่านะครับหนูเนื้อเนี่ยส่วนมากเป็นหนูปดนะครับส่วนมากเป็นหนูที่เขาออกลูกแล้วหรือส่วนมากเป็นตัวผู้ทั้งนั้นทั้งล้วนๆเลยซื้อหนูเนื้อเนี่ยบ่มีผู้ใดขุนหนูเนื้อเป็นหนูแม่นะครับพอมันจะเริ่มเติบโตช้ามันใหญ่ช้านะครับเขาก็ต้องเข้าใจมันหันนะครับเนาะสำหรับคนที่จะขายคนที่จะซื้อนะครับก็ฮู้ว่าหนูเนื้อที่จะเฮ็ดขุนเนี่ยมันใหญ่ก็คือเอาหนูผู้มาขุนนะครับอย่าเอาหนูแม่มาขุนก็ขุนคือกันแต่ใหญ่ขุนมันหนูแม่จะได้3เดือนโล4เดือนโลนะครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับหนูแม่อาจจะเดือนละขีดครึ่งเดือนละ2ขีดมันก็เป็นธรรมดานะครับเนาะการเข้าใจลักษณะแบบนี้ส่วนนะคนที่บอกว่า หนูเนื้อกับหนูเนื้อกิโลมันบ่แตกต่างกันดอกแม่นครับผมมันบ่ได้แตกต่างกันมันคือกันแต่ทำซื้อก็ต้องเข้าใจว่าหนูเนื้อบางคนก็คือ เป็นนะครับทั้งผู้ทั้งแม่เป็นหยังเพิ่นคือเป็นทั้งผู้ทั้งแม่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหนูดีเพิ่นเลี้ยงหนูใหญ่แต่ว่าการตลาดบ่มีการตลาดบ่มีก็คือบ่สามารถขายพันธุ์เองได้บ่สามารถโปรโมทให้คนอื่นรู้จักได้เพิ่นก็เลยขายนะครับในค่าหนูเนื้อทำอะไรกำไรบ่อะไรกำไรแต่ได้หน่อยกว่าคนขายพันธุ์สมมุติหนูเนื้อนะครับโลหนึ่ง2ตัวนะครับ150บาทแต่คนขายพันธุ์2ตัว400 2ตัวพันนะครับกำไรมันสิทวีคูณนะครับมันขึ้นอยู่หยังมันน่ะขึ้นอยู่กับการที่เฮ็ดให้คนรู้ว่าหนูเฮาเลี้ยงเนี่ยพอหยังพอไงพอหยังนะครับบ่แม่นว่าเลี้ยงไงขายเพื่อสายพันธุ์ไงเลี้ยงไง3เดือน4เดือนได้ไงพอหยังพอสายพันธุ์ไงจะขายได้เฉพาะช่วงแรกนะครับเนาะถ้าสม่ำเสมอก็คือเฮ็ดให้เขารู้ว่าที่มันใหญ่ได้เพราะอาหารเฮาให้แบบนี้แบบนี้ที่มันใหญ่ได้เพราะโรงเรียนเฮาเป็นแบบนี้ที่มันใหญ่ได้ด้วยการพัฒนาของเฮาบ่แม่นว่าที่มันใหญ่ได้เพราะว่าสายพันธุ์นี่แหละโอ้สายพันธุ์เฮาดีแฮงสายพันธุ์เฮาพัฒนานะครับคันลักษณะนี้ไปได้บ่โดนไปได้เพราะช่วงแรกนะครับช่วงแรกนี่บูมแฮง สื่อปากต่อปากสื่อไปต่อไปคนจะสิเริ่มบอกคนจะรู้ว่าโอ้บ่แม่นดอกเพิ่นตัวเฮาซื่อๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะกะสิเอามาให้เบิ่งนะครับสำหรับตัวผู้นะครับเนาะ ตัวผู้เนี่ยนะครับเป็นหนูเผือก ตัวเนี่ยนะครับเป็นหยังหนูผมน่ะคือบ่เฮ็ดให้มันอ้วนเฮ็ดให้มันใหญ่เฮ็ดให้มันได้โลครึ่ง2โลมันอยู่ในช่วงผสมพันธุ์ถ้ามันใหญ่นะครับมันสิผสมพันธุ์ยากมันสิทับติดยากผมก็ต้องควบคุมน้ำหนักอย่าให้มันเกินโล3โล4นะครับเนาะอันที่ว่าหนูอ่ะโลครึ่ง โลครึ่ง2โลครับมันผสมบ่ได้ดอกนอกจากสิลดน้ำหนักมันลงมาที่มันน้ำหนักถึงขนาดนั้นก็เพราะว่ามันบ่ได้ผสมให้เข้าใจลักษณะแบบนั้นอย่าไปตกใจอย่าไปตื่นเต้นนะครับเนาะเขาไปตื่นเต้นที่ว่าเลี้ยงหนูแล้วมันออกลูกดีเลี้ยงหนูแล้วมันตั้งท้องดีเขาไปตื่นเต้นบางหันนะครับเนาะเขาไปนั่นบางหันแล้วนะครับ อยากขายพันธุ์ใดอยากขายนั่นใดถ้าสร้างตลาดเองบ่เป็นนะครับเนาะผมสิบอกจังซี่นะครับเนาะ เมื่อคัดหนูออกมาใหญ่มือเลี้ยงหนูออกมาใหญ่แล้วนะครับอยากขายพันธุ์ใด ถ้าสร้างตลาดเองบ่เป็นควรจะเฮ็ดในลักษณะแบบใดนะครับเนาะ ก็คือนะครับถ้าเขาสร้างตลาดเองบ่เป็นให้คุยกับคนที่เขาซื้อให้คุยกับฟาร์มใหญ่ว่า หนูเนี่ย เจ้าขายคู่ละ700 800ผมเอาคู่ละ500เจ้าเอาได้บ่เจ้ามีกำไรบ่เจ้ามีออเดอร์บ่ให้ไปคุยในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะหรือนะครับ ขายหนูเนื้อ พร้อมผู้แม่เนี่ยเขาหนึ่งสู่โลละ150เนี่ยผมโลละ200ได้บ่แต่ผมมีทั้งผู้ทั้งแม่เด้ผมมีแม่เท่านั้นมีผู้เท่านี้นะครับในลักษณะแบบนี้ให้คุยแบบนี้นะครับเนาะ ให้คุยแบบนี้ถ้าเขาไปบ่ได้ต้องอิงฟาร์มไงต้องอิงคุยก่อนบ่แม่นว่าดันด้นไปนะครับดันด้นไปแบบ มุดตามป่าจะเมียงไปมีแต่เลี้ยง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 ลงทุนลงทุนลงทุน โดยบ่คุยกับผู้อื่น โดยบ่มีการโปรโมทโดยบ่มีสื่อออนไลน์เข้ามาซอยนะครับเนาะมีแต่ถ่าเลี้ยงให้มันหลายแล้วสิมีคนมาซื้อนะครับอยากให้มีคนมาซื้อเลี้ยงมันหลายก็ต้องคุยกับผู้อื่น ต้องโปรโมทกับของต้องเฮ็ดให้ผู้อื่นรู้จักคือจังผมเนี่ยนะครับที่ผมขายได้เพราะว่าผมเอาออนไลน์เข้ามาซอยเพราะผมสอนผู้อื่นเพราะผมบอกผู้อื่นเพราะผมไปอัปเดตให้ผู้อื่น เพิ่นก็เลยเข้ามาหาบ่แม่นว่าผมเลี้ยงนี่หนูหนูผมสายพันธุ์ใหญ่หนูผมสายพันธุ์พัฒนาหนูผม3เดือนโลเพิ่นเลยเข้ามาซื้อนะครับเพิ่นที่เข้ามาซื้อบ่ได้ถ้าผมบ่เฮ็ดให้คนรู้จัก ถ้าผมบ่โปรโมทนะครับให้เข้าใจลักษณะแบบนี้นะครับเนาะให้เข้าใจโครงสร้างแบบนี้นะครับเนาะ คลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปสุดท้ายคือ EP สุดท้ายต่อไปนะครับ ผมสิมาบอกถึงว่าองค์ประกอบนะครับถ้าเฮาอยากมีรายได้นะครับเป็นเดือนละหลายแสนขนาดนั้นล่ะเฮาควรสิมีบ่อจากบ่อเฮาควรสิเฮ็ดการตลาดแบบใดเฮาควรสิมีพ่อแม่พันธุ์แบบใดเฮาถึงสิมีรายได้สูงขนาดนั้น เป็นหยังเลี้ยงหนูคือกันนะครับผมมีร้อยบ่อเพิ่นก็ขี้มีร้อยบ่อแต่เพิ่นคือได้เงินแสน แต่ผมมีร้อยบ่อเพิ่นก็มีร้อยบ่อคือกัน รายได้ผมก็หน่อยคือเพิ่นอันนี้ลักษณะแบบนั้น ผมสิมาคุยให้ฟัง ผมสิเอานะครับแนวทางมาให้ฟังว่า เฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิเติบโตกับเพิ่นเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิมีรายได้กับเพิ่นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับในเด้อนะครับ สิ่งใดที่ผมบอกว่าแม่นนะครับสิ่งใดที่ผมบอกว่าถูกนะครับแต่ที่มันไปเอาแต่สิ่งดีๆเขามาปรับใส่เอาแต่แนวทางดีๆเขาไปประยุกต์ใส่ในฟาร์มกับของนะครับในชีวิตประจำวันของในการพัฒนาสายพันธุ์ของในการพัฒนาฟาร์มกับของหรือในการพัฒนาที่เขาจะลงทุนใหม่เรียนเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะกับฝากติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม